สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้สำหรับใครที่รอหนังแปลกๆ ใหม่ๆอยู่ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Honeymoon Phase เรื่องราวว่าด้วยคู่รักคู่หนึ่ง ที่ตกลงยอมเข้ารับการทดลองทางวิทยาศาสตร์นานถึง 30 วัน เพื่อแลกกับเงินจำนวน 50,000 เหรียญ แต่เมื่อการทดลองผ่านไปได้ไม่นาน อีฟนางเอกก็รู้สึกถึงความผิดปกติในตัวทอม และความแปลกเบื้องหลังการทดลองทางวิทยาศาสตร์ครั้งนี้ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง The Honeymoon Phase ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปชมกันได้เลย ดาวน์โหลด LunaM ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ ทั้ง App Store และ Play Store เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับทอมและอีฟสองคู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ทั้งคู่ตัดสินใจโกหก เพื่อจะสมัครเข้าโครงการ Millennium Project โครงการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อโครงการว่า The Honeymoon Phase ที่จะทดลองเหล่าคู่รักว่าทำไมช่วงเวลาแห่งความสุขในชีวิตคู่ถึงหายไป เมื่อทั้งคู่ได้รับรู้ขอบเขตของการทดลองแล้ว ผู้อำนวยการโครงการก็ส่งทั้งคู่ไปพบกับเหล่านักวิทยาศาสตร์ เพื่อถามคำถามด้านจิตวิทยาและเก็บคลื่นสมองของพวกเขาไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็ถูกส่งตัวมานั่งอยู่ในห้องประชุม ที่มีเหล่าคู่รักคู่อื่นๆอีกมากมาย ตอนนั้นทอมก็ได้ถามกับอีฟว่า ถ้าการทดลองนี้มันเลยเถิดไป เราควรจะมีโค้ดลับที่รู้กันแค่2คน ว่าเรานั้นต้องการยุติการทดลอง อีฟก็เลยกำหนดโค้ดลับขึ้นมาว่า 923 ไม่นานนักเจ้าของโครงการและเหล่านักวิทยาศาสตร์ ก็เข้ามาในห้องและกล่าวต้อนรับคู่รักทุกคน และขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้เหล่าคู่รักนั้นแยกกัน ระหว่างที่อีฟนอนอยู่บนเตียงคนไข้ เจ้าของโครงการก็ได้มาบอกกับอีฟว่า เดี๋ยวผมนับ1 ถึง 10 คุณก็จะตื่นมาอยู่ในบ้านใหม่ พร้อมกับสามีของคุณ จากนั้นเธอก็ถูกฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไปในแขน และเธอก็หลับไป พอเขานับถึง 10 อีฟก็ตื่นขึ้นมาบนเตียง โดยที่มีทอมนอนหลับอยู่ข้างๆ ทั้งคู่ถูกแต่งตัวด้วยชุดที่ถูกจัดไว้ให้ และเมื่อทั้งคู่เดินสำรวจไปรอบๆบ้าน ทั้งคู่ก็ได้ไปพบกับนักวิทยาศาสตร์สาวที่เป็นภาพโฮโลแกรม เธอได้สั่งให้ทั้งคู่ใส่อุปกรณ์วัดคลื่นสมอง และจะถามคำถามต่างๆกับทั้งคู่ทุกๆวัน จากนั้นทั้งคู่ก็สนุกกับบ้านที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเพียบพร้อม อาหารและเครื่องดื่มที่ถูกส่งมาตามท่อที่ถูกออกแบบไว้อย่างพิเศษ อีฟเปิดกระเป๋าเดินทางที่เธอเตรียมมาในการทดลองครั้งนี้ก็มีห่อของขวัญสำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง และเธอยังแอบเอาคุกกี้สายเขียวเข้ามาอีกด้วย จากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปพบกับห้องห้องหนึ่ง ที่ดูเหมือนถูกจัดเตรียมมาไว้สำหรับทอม เพราะว่าทอมนั้นมีอาชีพเป็นนักเขียน และอยู่ในช่วงที่เขากำลังพยายามเขียนหนังสือเล่มใหม่ออกมาอยู่ ทั้งคู่รู้สึกว่าสิ่งที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้นั้นมัน perfect ไปหมด ก็เลยเกิดอารมณ์ที่จะแสดงความรักกันขึ้นมา และเนื่องจากจริงๆแล้วทั้งคู่นั้นยังไม่ได้แต่งงานกัน อีฟจึงสั่งให้ทอมนั้นใส่ถุงยางทุกครั้งที่จะมีอะไรกับเธอ และดูเหมือนว่าการโบ๊ะบ้ากันในครั้งนี้ ทอมนั้นจะมีความดุดันผิดไปจากเดิม จนอีฟนั้นเกิดความประหลาดใจ คืนนั้นทั้งคู่ก็ได้มานั่งดูหนังด้วยกัน ในหนังได้มีฉากหญิงสาวที่ให้กำเนิดลูกของเธอ ทอมหันไปถามอีฟว่าเรามามีกันสักคนดีไหม แต่อีฟก็บอกว่าตอนนี้พวกเรานั้นยังไม่พร้อม หลายวันต่อมาอีฟก็ได้ชวนทอมหาอะไรสนุกสนุกทำกัน เธอได้เอาคุกกี้สายเขียวที่แอบเอาเข้ามา มาแบ่งกินกับทอมเพื่อความสนุกสนาน เมื่อกินเข้าไปก็เริ่มเมาทั้งคู่จึงได้เล่นซ่อนหากัน อีฟวิ่งหนีไปซ่อนเผลอผลักประตูแรงไปหน่อย ลูกบิดประตูไปกระแทกผนังจนเป็นรู และอยู่ดีๆตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาจากที่หน้าบ้าน เมื่ออีฟวิ่งไปดูก็ได้พบกับหญิงสาวที่มารับการทดลองอีกคู่หนึ่งกำลังร้องขอความช่วยเหลือบอกว่ามันจะฆ่าฉัน แต่ลูกบิดประตูนั้นไม่สามารถจะเปิดออกได้ อีฟพยายามตะโกนให้ทอมรีบมาช่วย แต่ไม่ทันหญิงสาวที่อยู่ด้านนอกประตู ได้ถูกสามีคู่ทดลองของเธอ ทุบหัวจนสลบแล้วก็อุ้มกลับไป อีฟได้แจ้งเรื่องนี้กับเจ้าของโครงการให้รับรู้ แต่เขากลับหาว่าอีฟนั้นคิดไปเอง และเปิดเทปกล้องวงจรปิดให้อีฟกับทอมดู ก็ไม่ปรากฏภาพหญิงสาวที่มาขอความช่วยเหลือ เช้าวันต่อมาขณะที่อีฟกำลังชงกาแฟ ทอมก็ได้นั่งดีดเปียโนอยู่ที่อีกห้องหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าทำไม skill การเล่นดนตรีของเขาจะหายไป จนทำให้อีฟนั้นรำคาญการดีดเปียโนที่แสนจะห่วยแตก จากนั้นก็ดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเริ่มตึงเครียดขึ้น อีฟก็ได้ถามทอมว่าเมื่อไหร่เขาจะเขียนหนังสือของเขาให้เสร็จ ทอมก็เลยเดินเข้าไปในออฟฟิศของเขาเพื่อที่จะพยายามเขียนหนังสือ จากนั้นระหว่างที่อีฟยืนอยู่ที่ห้องรับแขก เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบของผู้หญิงคนหนึ่ง กระซิบบอกเธอว่าอย่าเชื่อใจทอม จากนั้นระหว่างที่เธอไปทำธุระในห้องน้ำทอมก็ได้เดินเข้ามาเพื่อเปิดน้ำรองเข้าในอ่าง และเขาก็ได้ชวนอีฟให้อาบน้ำด้วยกันกับเขา แต่อีฟนั้นตอบปฏิเสธและบอกว่าฉันเหนื่อย ดูเหมือนพ่อหนุ่มทอมจะหื่นพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลา กลางดึกคืนนั้นเธอแอบออกมาที่ห้องนั่งเล่น เปิดเครื่องโฮโลแกรมเพื่อติดต่อกับนักวิทยาศาสตร์สาว อีฟถามเธอว่าเธอเป็นคนบอกฉันใช่ไหมว่าอย่าเชื่อใจทอม บอกฉันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์คนนั้นบอกอีฟว่าเธอไม่รู้สึกเหรอ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อสายก็ถูกตัดไป คืนต่อมาอีฟก็ได้บอกเรื่องนี้กับทอม เธอได้ถามทอมว่าเธอมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า ทอมโกรธจัดเมื่อรู้ว่าเธอไม่เชื่อใจเขา อีฟเห็นทอมโกรธเธอก็เลยปรับความเข้าใจกัน และสุดท้ายเธอก็พยายามข่มใจเชื่อมั่นในตัวแฟนของเธอ วันต่อมาขณะที่อีฟกำลังจัดต้นคริสต์มาสรอรับเทศกาล เธอก็สังเกตเห็นท้องของเธอว่ามันป่องผิดปกติ แต่เธอก็ยังไม่คิดอะไร คืนนั้นอีฟเซอร์ไพรส์ทอมด้วยชุดนอนสุดว่าบวิว ขณะที่ทั้งคู่กำลังเล้าโลมกันอยู่นั้น อีฟก็รู้สึกว่าวิธีการจูบของทอมนั้นเปลี่ยนไป เธอจึงพยายามขัดขืนบอกให้ทอมหยุด แต่เขาก็พยายามฝืนที่จะเล้าโลมเธอต่อ สุดท้ายเขาหงุดหงิดแล้วก็ผลักอีฟลงไปกองอยู่กับพื้น ดูเหมือนว่าตอนนี้นิสัยของทอมจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด คืนวันต่อมาขณะที่อีฟนอนอยู่ในห้อง เธอตื่นขึ้นมาไม่พบทอมแล้วก็ได้ยินเสียงทอมกำลังคุยกับใครคนหนึ่ง เธอแอบมองเข้าไปที่รูบนผนัง ก็มองเห็นใครคนหนึ่งที่อยู่ที่เบื้องล่าง เมื่ออีฟเดินออกมาก็เห็นทอมกำลังคุยกับนักวิทยาศาสตร์สาว อีฟก็ได้โกรธทอมที่ทำอะไรลับหลังเธอ ทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกันอีกครั้ง วันต่อมาอีฟตื่นขึ้นกลางดึก วิ่งตรงไปที่ห้องน้ำและเกิดอ้วกออกมา ดูเหมือนว่าตอนนี้ท้องของเธอก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก และมีอาการแพ้ท้องขึ้นมาแล้ว อีฟตะโกนเรียกทอมให้รีบเข้ามาหาเธอ เธอบอกทอมว่าแย่แล้วดูเหมือนตอนนี้ฉันจะท้อง ฉันแพ้ท้องไม่หยุดแถมท้องยังป่องขึ้นมาอีก ทอมทำหน้าตื่นเต้นดีใจและบอกนี่มันเยี่ยมไปเลย อีฟบอกเยี่ยมหาอะไรนี่มันแค่2 อาทิตย์เอง ทำไมท้องฉันถึงโตขนาดนี้ ฉันต้องการคุยกับทีมงาน และบางทีพวกเราต้องตัดสินใจเอาเด็กออก ทอมได้ยินดังนั้นก็โมโหเป็นอย่างมาก บอกว่าเธอเป็นแม่ประเภทไหนกัน นี่มันลูกของฉัน ฉันไม่ยอมให้เธอทำอย่างนั้นแน่ ต่อมาเหลือเวลาอีก 5 วันในการทดลอง ดูเหมือนว่าตอนนี้อีฟจะอยู่ไปวันๆและคอยจับสังเกตอาการผิดปกติของทอมคืนนั้นเธอแอบมาติดต่อนักวิทยาศาสตร์สาวอีกครั้งเธอก็ได้บอกกับอีฟแต่เพียงว่าอีฟเธอโดนทอมเล่นงานเข้าให้แล้วอีฟไปนั่งในห้องน้ำหงุดหงิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอพลานเตะถังขยะที่อยู่ในห้องน้ำเพื่อระบายความเครียดและแล้วเธอก็ได้ไปสังเกตเห็นถุงยางอนามัยของทอมเธอหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าถุงยางทุกถุงมันถูกเจาะเอาไว้อย่างตั้งใจอีฟได้รู้ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแผนของทอมแต่เธอก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้คืนนั้นอีฟมาแช่น้ำในอ่างอาบน้ำและเรียกทอมมาอาบน้ำกับเธอพอหนุ่มทอมก็ชอบสิอะไรหื่นๆแบบนี้มันรีบตามเธอลงมาในอ่างเพื่ออาบน้ำด้วยกันระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้จิบไวน์และเล่นเกมตอบคำถามและเธอก็ได้บอกทอมว่าเธอรู้แล้วว่าทอมตั้งใจจะทำให้เธอท้องตอนนั้นอีฟก็พูดโค้ดลับขึ้นมา 923 แต่ดูเหมือนทอมจะจำไม่ได้และไม่รู้ความหมายของโค้ดลับนี้เธอจึงรู้แล้วว่าผู้ชายที่หน้าเหมือนทอมที่อยู่ตรงหน้านั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ทอมคืนนั้นเธอแอบเอามีดพกไว้ใต้หมอนขณะที่ไอ้ทอมพยายามจะมีอะไรกับเธอเธอก็ควักมีดมาฟันแขนของมันจากนั้นเธอก็วิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำทอมพยายามวิ่งตามเธอมาแต่ก็เข้ามาไม่ได้เพราะเธอล็อกประตูเธอตัดสินใจใช้ที่ม้วนผมไฟฟ้าอุ่นจนร้อนได้ที่และเธอก็กระซวกมันเข้าไปในจิมมี่ของเธอไอ้ทอมเห็นว่าเธอพยายามทำให้ลูกของเขากำลังแท้งมันก็ได้พังกระจกเข้ามาและมันได้ขู่เธอว่าถ้ามึงพยายามทำร้ายลูกของกูอีกกูจะฆ่ามึงคืนต่อมาระหว่างที่ทั้งคู่กำลังทานอาหารค่ำด้วยกันอีฟที่รู้แล้วว่าไอ้คนนี้มันไม่ใช่ทอมก็ได้แต่นั่งก้มหน้าร้องไห้ระหว่างที่มันบังคับเธอยืนขึ้นมาเต้นรำอีฟก็ได้ใช้มีดที่พกอยู่ในกางเกงกระซวกเข้าไปที่พุงของมันหลายต่อหลายแผลจนมันนั้นล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้นเธอวิ่งเข้าไปในห้องและตรงไปที่รูโหว่ที่อยู่บนกำแพงเธอพังผนังนั้นออกและหนีเข้าไปในห้องใต้ดินเธอวิ่งหนีมาจนมาถึงห้องห้องหนึ่งในห้องนั้นเธอพบกับร่างของนักวิทยาศาสตร์สาวที่ถูกโคลนนิ่งไว้หลายต่อหลายร่างและบนจอก็มีคลื่นสมองของทอมและผู้ที่มาทดลองคนอื่นๆกำลังถูกดึงความทรงจำมาใส่ไว้ในตัวเธอและตอนนั้นหัวหน้าโครงการวิจัยก็เข้ามาพร้อมกับกาดเขาได้อธิบายกับเธอว่านี่เป็นสิ่งที่เขาได้ค้นพบจากพันธุกรรมของผีเสื้อวิธีที่จะคืนชีพเมียของเขาที่ตายไปก็คือการสร้างร่างโคลนที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาอธิบายทฤษฎีไปอีฟก็มีแต่จะปวดหัวเธอก็เลยถามว่ามึงจับผัวกูไปไว้ไหนหัวหน้าโครงการก็ไม่ยอมที่จะบอกเธอเธอเลยควักมีดขึ้นมาจ่อที่คอหอยร่างเมียของเขาไว้เธอขู่ให้พวกกาดมันทิ้งปืนและให้พาตัวทอมมาที่นี่กาดก็ได้พาตัวทอมมาหาเธอเธอก็ได้ปล่อยตัวเมียของมันแลกกับทอมแต่อีฟก็ตัดสินใจใช้ปืนกลที่ตกอยู่บนพื้นยิงสาดใส่พวกมันจนล้มลงไปนอนตายเธอวิ่งหนีออกมาจากห้องก็ต้องพบกับสิ่งที่เธอไม่คาดฝันมีทอมอีกคนเดินเข้ามาหาเธอและบอกว่าทอมคนนั้นมันเป็นตัวปลอมตอนนี้อีฟสับสนและทำอะไรไม่ถูกเธอไม่รู้ว่าคนไหนคือทอมตัวจริงตอนนั้นเธอจึงตัดสินใจใช้ปืนจ่อเข้าไปที่ท้องของตัวเองทอมด้านซ้ายตัดสินใจวิ่งเข้ามาห้ามเธอเธอจึงยิงใส่เขาและตอนนี้อีฟก็เกิดอาการแท้งทอมอีกคนจึงได้อุ้มเธอออกไปเรื่องราวตัดมาเราก็จะเห็นว่าอีฟกำลังแต่งงานกับทอมโดยที่จะมีทอมอีกคนนั่งดูเรื่องราวทั้งหมดผ่านจอขณะอีฟและทอมถูกส่งตัวเข้าเรือนหออีฟก็บอกให้ทอมนั้นใส่ถุงยางขณะที่ทั้งคู่กำลังมีอะไรกันอีฟก็เอื้อมมือไปหยิบปลอกถุงยางดูก็พบว่ามันถูกเจาะเหมือนทอมร่างโคลนเธอก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ทอมตัวจริงเธอพยายามดิ้นหนีแต่ก็ถูกมันบีบคอสุดท้ายอีฟก็ขาดอากาศหายใจจนตายมันก็ได้จัดฉากว่าเธอนั้นแขวนคอตายและก็ได้หนีไป ทิ้งให้ทอมตัวจริงที่ดูเหมือนตอนนี้จะถูกขังไว้ ต้องเสียใจกับเหตุการณ์ที่เขาได้เห็น และหนังก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Honeymoon Phase หนังที่พยายามจะตีความหมายคำนี้ผ่านภาพยนตร์ แต่ทำถึงทำไม่ถึงเพื่อนๆก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกในปี 2019 ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปเพียง 4.6% แต่ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สูงถึง 83%แล้วคุณผู้ชมล่ะครับชอบหนังเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่า ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเข้าไปติดตามสปอยหนังก่อนใครได้ใน Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ GU Channel ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ